หวยลาวงวดนี้ล่าสุดออกอะไร ตรวจหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน และนามสัตว์อะไรกันบ้าง เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาวงวดวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 เรามาเริ่มกันที่เลข 5 ตัวกันก่อนเลยครับ
เลข 5 ตัว คือเลข
7 7 2 3 0 7 7 2 3 0
เลข 4 ตัว คือเลข
7 2 3 0 7 2 3 0
เลข 3 ตัว คือเลข
2 3 0 2 3 0
เลข 2 ตัว คือเลข
3 0 3 0
เลข 1 ตัว คือเลข
0 0
เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ ได้แก่
หมายเลข 22 นกกางแก หมายเลข 16 ผึ้ง หมายเลข 40 นาคน้ำ หมายเลข 22 นกกางแก หมายเลข 16 ผึ้ง หมายเลข 40 นาคน้ำ เรามาทวนตรวจหวยลาว งวดวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 กันอีกรอบนะครับ
เลข 5 ตัว คือเลข
7 7 2 3 0
เลข 4 ตัว คือเลข
7 2 3 0
เลข 3 ตัว คือเลข
2 3 0
เลข 2 ตัว คือเลข
3 0
เลข 1 ตัว คือเลข
0
เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ ได้แก่
หมายเลข 22 นกกางแก หมายเลข 16 ผึ้ง หมายเลข 40 นาคน้ำ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ